ผมชื่อยอดชินสุภักกุลครับ เป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของ Wongnai ครับ Wongnai คือเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชัน ค้นหาแล้วก็รีวิวร้านอาหารอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ปัจจุบัน Wongnai มีผู้ใช้ประมาณ2 ล้าน3แสนคน แล้วก็ครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศไทยเลย มีข้อมูลร้านประมาณ 200,000 กว่าร้านนะครับ คิดว่าครอบคลุมประมาณ 90%ของไทยละ Wongnai ก็เหมือนเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ร้านค้ารู้ feedback ของผู้บริโภคที่ไปกินจริง ๆ ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบร้านของเรายังไง แล้วถ้าเกิดเขามารีวิวแล้วร้านค้าเข้าไปตอบ เข้าไปดูแลเขา เขาอาจจะมา ทานที่ร้านของคุณซ้ำก็ได้ คือบัญชียังไงมันก็เป็นแง่มุมของธุรกิจที่สำคัญแง่มุมหนึ่งนะครับ ตอนช่วงแรกๆที่คุณยังเล็กอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นความสำคัญของตรงจุดนั้นมากเท่าไหร่ แต่ยิ่งคุณจัดการบัญชีให้มันดีขึ้นเร็วเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็ยิ่งง่ายขึ้นมากเท่านั้นในอนาคต ตอนที่เราเป็นบริษัทเล็ก ๆ อยู่อะตอนนั้นเราก็มีระบบบัญชีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เขาเรียกว่าไงดี ก็ต้องมันใช้เวลาในการเคลียร์ระบบบัญชีให้ดีอะไม่มีคน record ว่าไอ้สิ่งที่ใช้จ่ายไปเนี่ยมันใช้จ่ายไปค่าอะไรกันแน่ หรือว่ามันเป็นเงินบริษัท หรือเป็นเงินของตัวเอง แยกไม่ออกระหว่างกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าลูกค้าโอนเงินเข้ามาแล้ว เราไม่รู้ว่าลูกค้าเจ้าไหนโอนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือก็เป็นปัญหาคลาสสิกที่แบบเราจัดการบัญชีได้ไม่เรียบร้อย ชอบในความง่ายฮะแล้วก็ชอบในความถูกครับ ผมรู้สึกว่า FlowAccount มันก็ทำให้มันทดแทนตัว Excel ได้เป็นอย่างดี คือสมัยก่อนเราใช้ Excel ในการที่จะออกใบเสนอราคาหรือทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งข้อเสียของ Excel คือมันก็คือใช้ครั้งเดียวแล้วก็มันก็หายไป การเก็บไฟล์ การเก็บ Database อะไรเราก็ต้องทำเอง เพราะฉะนั้นคือการใช้ FlowAccount มันก็แทนตรงนั้นได้ เพราะว่า เวลาเราออกใบ quotation อะไรทุกอย่าง รายชื่อลูกค้าหรือประวัติของการออก quotation อันนี้มันก็ถูกเซฟเข้าไปใน database เพราะฉะนั้นคือเราก็เห็นทั้งหมดว่าเฮ้ยเราเปิด quotation ไปทั้งหมดกี่ใบนะเดือนนี้ แล้วเราก็ยังสามารถ flow งานจาก quotation ไปเป็น invoice ไปเป็น receipt ได้อีก มันมีความง่ายตรงจุดนั้นอยู่ อยากให้มีในเรื่องของความอดทนนะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย Startup นี่มันจะมีศาสตร์มากมาย มี framework มากมายว่าคุณจะต้องเข้า accelerator โปรแกรม incubator โปรแกรมต้อง raise fund ต้องนู่นนี่นั่น ต้องมีการ pitch ต้องมีการอะไร แต่สุดท้ายทั้งหมดแล้วอ่ะพื้นฐานทั้งหมดมันอยู่ที่ว่าธุรกิจของคุณมีอยู่จริงหรือเปล่า คุณสามารถที่จะมีคนมาใช้บริการของคุณ Product ของคุณดีไหม และทำรายได้จากมันได้ไหม คือถ้าเกิด 2-3 อย่างนี้ไม่สามารถทำได้ คุณจะฝึก pitch ให้เก่ง คุณจะรู้สูตรทุกอย่าง รู้จัก investor เยอะที่สุดในโลก สุดท้ายมันก็สร้างเป็นธุรกิจไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นคืออยากให้อดทนใช้เวลาเยอะในการสร้าง Product ในการสร้าง User ในการสร้างรายได้นะครับ แล้วก็อย่าใจร้อนด้วย